เอาเพื่อนเราโดนครับ เข้าโดนถอดหน้ากากด้วยเอาดิ เอาดิ จ่อหัวเลยวะ บอกก่อนปืนน่ะไม่ใช่มาจับเฉยๆนะเว้ย ปืนน่ะเข้าใจเปล่าจับเฉยๆไม่ได้นะเว้ย มันต้องยิงเป้าตายครับเรียบร้อยปืนลั่น ปืนลั่นครับ ต่อแล้วเอาเอ้ยมันอยู่หน้ามันอยู่หน้าอยู่หน้าหนีปั๊บหนีปั๊บระวัง เอา อยู่จะเอ๋ครับ อยู่โผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัวครับเราต้องหนีตำรวจ ลงตัวกับผมได้นะคุณตำรวจอะ ยังไงมือเปล่าอะเอาดิเอาดิ กล้าใช้อาวุธกับคนมือเปล่าวะตำรวจอะ มามา มาแน่นอนอยู่แล้ว ว่ายังไงต้องผ่านอยู่แล้ว โอเคเราได้เปลี่ยนเสื้อจะเปลี่ยนเสื้อแบบ ชุดตัวนี้มันรู้สึกว่ามัน มันรัดรูปเกินไป เปลี่ยนไม่ได้เหรอเสื้อ เสื้อฮู้ด แจ็คเก็ตไม่มีเสื้อกล้ามไม่มีอ่ะ ไม่มีเสื้อกล้ามว่ะ งง นี่เปล่า เออต้องอย่างนี้ดิมันมีมันมีมี สีดำเหรอ นี่ป่ะเขียวนี่ดีกว่า เฮ้ยนี่เท่ว่ะเอานี้แล้วกัน เออเอานี้แล้วกันเดี๋ยวเสื้อเชิ้ตดิ เอานี้แหละเออต้องเท่ๆหน่อยกางเกงกางเกงสั้นเหรอกางเกงยีนดิ มีเสื้อรองเท้ารองเท้าไหนดีวะ ไม่มีแบบเฟี้ยวๆเลยเหรออันนี้ดีกว่าเขียวๆไปกางเกงยีนไป กางเกงยีนไปนี่แหละเห็นเห็นกางเกงหลังนะครับเห็นบ็อกเซอร์มันด้วย อะไรติดจมูกนะ เหมือนกับมีอะไรติดจมูกไม่รู้ครับอุบาทที่ไป โอเคเราเสร็จแล้วแต่งตัวของเรา มีอะไรติดจมูกไม่รู้อะอยู่ไม่ได้เลยวะ ไม่มีปะเออกลัวมีอะไรติดจมูกในกล้อง ไปเราไปทำภารกิจที่สองของเรานะครับ อยากได้มอไซค์ว่ะอยากได้มอไซค์ ภารกิจที่เราต้องไปตามหามอไซค์ใช่ไหม เราไปหามอไซค์ลืมว่าต่างประเทศมันขับรถฝั่งซ้ายเอาล่อประตูไว้ข้าง เอาเรียบร้อยทำไงทีนี้ เรียบร้อยมีคนโทรหาเราครับเราจะโทร ตัดสายไปดิขี้เกียจรับ เดี๋ยวแท็กซี่แท็กซี่จอดก่อนเดี๋ยวกดผิดกดผิดกดผิดเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเอาเดี๋ยวเอา ไอ้นี่ชนใครไม่ชน อ้าวไม่รู้ซะแล้วพี่แม่งใหญ่ที่สุดในเมืองนี้น้องลงมา จะเอาไงอ่ะกูต่อยไม่โดนต่อยว่าวเฉย จะหนีดิเอาเอาชนชนแล้วหนีว่ะชนแล้วหนีว่ะ ก็ต้องรู้เอาไงอ่ะมีเงินให้พี่เปล่า อ้าวนอนนิ่งเลยว่ะ ชนแล้วหนีนี่คือค่าชนแล้วหนีโว้ย ปอดแหกเหรอ ไปเด้ไปเด้ปอดแหกก็หน้าแตกไปเด้ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะจูบพื้นไปเด้ ไปครับเราจะทำภารกิจที่สองแล้วไปไปไปเลยรถของมันนี่แหละ ไปเอาไอ้นี่ อ้าวอ้าวอ้าวมองหน้าว่าเมื่อกี้จอดว่า ถ้าจอดก็เคลียร์นะถ้าจอดก็เคลียร์ เอาจอดไหมล่ะจอดก็เคลียร์ได้นะเว้ยเอาเอาเอามันไม่เคลียร์ว่ะมันไม่เคลียร์มันป๊อตเหรอเอาชนไปหมดเอากูไม่เกี่ยวนะเว้ยชนไปหมดเลย เอาติดดาวเอาเอาติดดาวทำไงอ่ะ เดี๋ยวมึงจะเคลียร์เปล่าเอาลงมา เอาอย่าหนีลงมาดิ นี่เอาเมื่อกี้เห็นมีปัญหาจะเคลียร์ไหมล่ะ เคลียร์ได้เอาลงมาจะเคลียร์เอาคุยคุย ฮ่าฮ่าคุยกับปากไม่ได้คุยด้วยหมัดว่ะเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบไงล่ะเอาไงล่ะเอาไงล่ะนอนไปดิ แหมอย่ามาซ่ากับพี่น้องนี่ถิ่นพี่ไม่รู้อ่ะ บ้านพี่อยู่อยู่หน้าบ้านเนี่ยอยู่หน้าบ้านพี่เนี่ย แหมห้าวจัดห้าวจริงว่ะแต่ละคน เอาตำรวจมาชิบหายแล้วพ่อมาครับ บอกเลยอย่ามาห้าวว่ะพี่ไม่ชอบว่ะ แหมจะออกไปทำงานหาตังค์ว่ะ มาชนเราอย่างนี้ไม่ได้นะยอมไม่ได้ แหมลงมาเคลียร์ไม่ลงลงมาเคลียร์ก็จบแล้วเมื่อกี้ มันชนแล้วหนีเว้ยคือแบบยอมไม่ได้เว้ยมันชนแล้วหนี ไม่ชอบอ่ะคนแบบชนแล้วหนี มันแบบ มันแบบไม่ไม่แบบอะไรวะช่างมันเถอะโอเคเรามาโอ้เรียบร้อยล่อไปแล้วเลี้ยวก็ยาก อ้าวมีรถสวยๆคันหนึ่งครับเอ้าสองคันด้วยไปเราเข้ามาในในนี้ดีกว่า ทำภารกิจของเราดีกว่า เป็นไงทุกคนตำรวจยังตามเราไม่ได้คิดดู ตำรวจยังตามเราไม่ได้
Dear boy.
โอเคนี่คือคนที่โทรหาเราเมื่อกี้นะครับ อ๋อมันกอดด้วยอย่ามากอดกูอุ้ยไม่ชอบเฮ้ยขนลุกเออข้างซีนไป มามามาเราต้องไปไหนสักที่แหละ แต่ว่าเราจะไม่เอารถคันนี้แล้วเราจะไม่เอารถคันนี้แล้ว ไม่เอาแล้วจะเอารถคันไหนดี
I never took you to be
เออเราจะให้คนดูเลือกนะครับว่าจะเอารถซ้ายหรือขวานับหนึ่งสามหนึ่งสองสามคันนี้แล้วกัน ไม่เอาคันนู้นดีกว่านี่เท่กว่าเยอะเลย เหมาะกับเหมาะกับเราด้วย ดูดิใส่ชุดแบบดำๆไปดิเท่ไปดิ น่าจะแรงนะคันเนี้ยไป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  พูดมากจริงๆเลยพูดมากจริงๆเลย พูดมากขนาดนี้ถ้าคลิปนี้เสียนี่คือ
I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
จบแล้วเอาดิ เอาดิ
I don't give a shit.
ถ้าคลิปนี้แบบไม่ได้คือจบแล้ว
Motherfuckers come repo this shit. We ain't Girl Scouts.
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
In your case, I ain't so sure about that.
Man, step up, nigga. Who else gonna have to require surplus of paper and deficiency of brain cells?
ไป ครับไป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 
We just put a dub down on this bike.
เราน่า จะต้องไปทำภารกิจที่สองแล้วนะรู้สึกว่าจะเป็น
twenty G's?
ภารกิจ
With a three G note?
ขโมยรถมอเตอร์ไซค์
That motherfucker must be tripped out, dog.
สีเขียวอ่ะ เออเราจะมาแต่ง
Man, this whole setup designed to take drug money.
มอเตอร์ไซค์คันนั้นให้สวยๆนะครับ แต่ว่าเราต้องรอเงินด้วย
All right, man. Look, we go in quiet.
ไปไป ไปไป
In and out, no fucking drama.
เราจะเล่น แบบไม่ตายด้วยนะ
I'll try, homie, but I'm one loud, dramatic, brash, crazy, greedy, shoot a motherfucker back type motherfucker.
เออจะ บอกไว้ก่อนว่าจะเล่นแบบไม่ตาย จะให้ ตายให้น้อยที่สุด เพราะว่าถ้าเราตายเยอะเราก็ต้องทำภารกิจ
Love
ใหม่แล้วเราจะไม่ตาย ไม่ว่าเหตุผลอะไรก็แล้วแต่และเราจะไม่ชนด้วย เอาไม่ชนไปดิแหกไปดิแหกไปดิเอ้ยเกือบยังไม่ชนครับ อย่างที่เราพูดไว้เรายังไม่ชนครับเราแค่แหกโค้งเล็กๆน้อยๆแต่ว่าอยากได้มอเตอร์ไซค์
You do some jobs for a fool, develop a little uneasy relationship.
อย่าตัดหน้าเด้นี่นี่นี่อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ นี่เลี้ยวอย่างเฟี้ยว จอดอย่างเฟี้ยว
The bike should be in one of them.
ไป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  ไอ้นี่ตาขวางทางจริงๆเลยเว้ย โอเคไปไป อ๋อลองปีนนะปีนไป กระโดดไปเลย
Crazy motherfucker wants some. Hey, what's up, homie? You all right?
ตอนนี้เราไม่มีอะไรนะมีแค่หมัดครับ เราต้องมาขโมยปืนในนี้รู้สึกใช่ใช่ใช่อ้าวไอ้นี่ไอ้นี่ล้มไอ้นี่ล้ม เอาเอา เมายาแน่เลยนี่ แค่ขู่มันก็ล้มงงงง แค่ขู่มันก็ล้ม
Yeah, that's right. Keep it moving, bitch.
ช้ากว่าเพื่อนเดินไม่ได้เอ้ยวิ่งไม่ได้ เรียวเนี่ย เอาแมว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  แมวไปไหน ฮะแมวน้องแมวไปไหนเอาวิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว โอเค เพื่อนเราช้าทุกคนช้ามากดูมันเดินดิ โอ้เฉยจัด ไม่ชอบคนช้าๆวิ่งไปต่อยมันได้ไหมอยากต่อยมันนะ กินกินสักหมัดเปล่าฮะกินสักหมัดเปล่า อ่าเราเปิดเปิดตู้อ่ะไม่ใช่เด็กเขาเรียกว่าอะไรเอามีคนตามหลังมาครับ อ้าวอ้าวเจอจ่าเอ๋ครับ เอาไงอะเอาไงอะมีปืนนะเว้ย มีปืนเอามันก็มีเอามีก็ยิงไปดิ เอาไงอะเอาไงอะ เอาไงอะเอาเพื่อนเราให้ปืนนะ แหมอยากจะโดนหมัดว่ะพอดีไม่ชอบใช้อาวุธเลย อยากจะโดนหมัดมากกว่าอาวุธว่ะ บอกเลย แต่ว่าในเมื่อมีอาวุธแล้วก็อาวุธก็แล้วกันขอนัดเดียวนัดเดียวนัดเดียวที่หัวมาดิ นัดเดียวที่หัวมาดิ เอ้ยไม่โดน นัดเดียวที่หัวมาดิ ไม่โดนอย่าหลบอย่าหลบอยู่นิ่งๆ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 นัดเดียวที่หัว แค่อยู่นิ่งๆบอกเลย กระสุนก็จะไม่เปลืองนะขอแค่นัดนัดเดียวอะ อ่าเห็นขามันนะ ขาเป๋ป่ะนะอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อย อีกข้างไปอีกข้างไปงงงง ตายยังยังไม่ตายด้วยหัวเข่าไปเอามันยิงแล้วมันยิงแล้ว เอางงเอาเลือดจะหมดหลอด เอาเอา เอานอนนะตายยังมึงอึดจัดเลยว่ะ อึดจัดเลยว่ะ อยู่ไหนอีกตัวนึงอะ ไม่มีนะทางนี้อยู่ข้างบนเปล่า อยู่ไหนวะ เพื่อนจัดการดิมองไม่เห็น เอ้าสายตาไม่อ๋ออยู่นี่ อ๋อมันตายไปแล้วอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน งงไม่ได้ไม่ต้องโผล่หัวมา บอกเลยอย่าให้พี่เห็นหัวน้องเอาอยู่นู่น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  มีอีกไหมมีอีกไหมเอาอยู่นี่อยู่นี่ เอาเอาเอาใจเย็นใจเย็นเอาใจเย็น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 เอากูจะตาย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 หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เออ เออปั๊มยาแล้วเนี่ย จะตายว่ะ อีสาบอกว่าจะเล่นแบบไม่ตายนะ เอออยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว ขอรีเลือดสักแป๊บขอรีเลือดสักแป๊บหนึ่งอยู่นี่อยู่อย่าโผล่หัวให้พี่น้อง เมื่อกี้แค่วอร์มวอร์มว่ะแต่คราวนี้เอาจริงว่ะ แบบว่าลิงจักจักอืม ขู่เอาไปเด้ เอาอยู่นี่เอาหมัดไว้ล่ะเอาหมัดไว้ล่ะ เอาหมัดกับพี่ก็ได้นะน้อง เอาหมัดกับพี่ก็ได้นะน้องฮะฮะนอนไปเลยนอนไปเลยนอนไปเลย อ่า อ่านั่นไงรถเขียวเอางงหนีไปดิ อ่าได้ไล่ตามแล้วมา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  เดี๋ยวเพื่อนว่าโอ้โหวิ่งช้ามากอ้วนเปล่า หนักหนักพุงเปล่า ไปแล้วเราต้องตามมอไซค์นั้นไปนะครับ
We massacred those
มอไซค์จะเทียบกับรถยนต์อ่ะเอาล่อไปดิเอาล่อไปดิกระจกแตกเลยดิขวางทางมากเสาอ่ะ เฮ้ยตามมันไม่ทันแล้วเว้ย
That's a monster fucking bike you
มอไซค์จะล่อเอ้ยไม่ใช่มอไซค์จะเทียบเทียบกับรถยนต์ นี่นี่ก็จะล่ออย่างเดียวเลยเอาชนมันได้ดูแมปเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ดูจอดูแต่แมปโคตรเบลอเลยวะ
one hundred forty cubic inches
งงเลย มาเอาทางตรงเอาจะเทียบกับทางตรงกับพี่ว่ะคิดผิดเป้ามอไซค์จะเทียบทางตรงกับพี่อ่ะ มาดิมาดิ เรียบร้อยพี่เก็บทุกโค้งไม่จะมูน พอดีบอกไม่ต้องเบรกแล้วครับผนังเบรกให้บอกเลย เก็บทุกโค้งจริงๆแล้วจะไม่สวยแล้วตามมอไซค์มันให้ได้เราต้องชนมันฮะ เราต้องชนมันอย่างเดียวชนชนชนมอไซค์ดิไม่ใช่ผนัง งงงงเอาดูมันดูมันมา ได้ได้เล่นอย่างนี้ แหมรีบรีบเอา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 รีบตายซะแล้ว เบรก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  จะเอาแรงๆว่าเบาหรืออีกอืม อืมอืมเอาแรงๆเบาๆอ่ะ จะยิงล้อมันก็ไม่ได้เดี๋ยวเราต้องขับกลับ เว้ยวะดิโอ้โหมันโอ้โห โคตรอ่อนเลยมันหยุดมอเตอร์ไซค์คันเดียวไม่ได้วะ ได้ได้ได้ทางตรงใช่ไหมอย่าเลี้ยวนะ บอกเลย บอกเลยยมทูตตามหลังวะ ยมทูตตามหลังวะ ยมทูตตามหลังเอาอีเว้ยเด้อ ยิงแม่งยิงแม่งนี่เลย แม่งลงดีๆไม่ชอบวะ ชอบความรุนแรงไง ชอบความรุนแรงไงเอาเจ็บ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 เอาลุกไม่ขึ้นด้วยประเด็น ชอบความรุนแรงไงฮะ ลงดิเอาเดี๋ยวแล้วเก็บปืนก่อน ลงดีๆไม่ชอบใช่ไหมชอบใช่ไหมไม่ชอบใช่ไหม แม่งอยากตายใช่แล้ว มันมีเงินตกด้วยนะทุกคน กี่บาทเชียว ฮะ โอ้โหแปดสิบบาท โหโหน้อยจัดแปดสิบบาททั้งตัวไปแค่แปดสิบบาทนะวะ โอ้ไม่เฟี้ยวเลยวะ โทษทีพี่แบบวันละพันนะเงิน เงินเป็นกองครับ เงินเป็นกองอ่ะนั่งนอนนับแบงค์เทาอ่ะบอกเลย ไปไปได้รถมาแล้ว โหแรงแรงจัดนะครับ โหยกล้อนี่ยกล้อโชว์ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ยกล้อโชว์เป็นไง ไปเรานี่เด็กแว้นเก่าอ่ะไม่อยากจะโม้ เดี๋ยวดูสเต็ปสเต็ปโค้งอ่ะโค้งอ่ะดูโค้งดูโค้งดูโค้ง นี่เป็นไงล่ะโค้งนี่เป็นไงล่ะโค้ง งงงงงง ไปครับตาข้างหน้าครับโค้งหักศอกครับ โค้งหักศอกครับ หักศอกครับหักศอก โคตรกากเลยดิ ไปครับไปครับ ไปครับ เล่นเร็วเนี่ย เราต้องขโมยรถไปที่บ้านนะครับ ไปตั้งไว้ที่บ้าน โอ้มันยกล้อไม่ขึ้นเลยทุกคน ดูดิโคตรอ้วนเกี่ยวไม่ใช่ ล้อโคตรหนักดูดิโอ้ต่ำมาก ต่ำมากไปเลี้ยวไป ไปไปไปไม่ใช่ไม่ใช่ที่บ้านที่ไหนวะ บ้านเราไม่ได้เป็นอย่างนี้ไม่ได้เป็นอย่างนี้ ที่ไหนวะเนี่ยอ๋อที่ล้างรถวะ อ๋อเรามาคุยกับไอ้นี่อ๋อไอ้นี่มันเอารถเรามาโอ้โหใหม่ด้วยมันเอาไปซ่อมให้เปล่า แต่มันอยู่ๆหมวกกันน็อกมันขึ้นมามันขึ้นได้อะไรของ มันขึ้นมาได้ไงวะ คาซีเราจะไม่ดูนะโอเค เอ้ามันเอารถเราไปเว้ยมันเอามอเตอร์ไซค์เราไป มันเอามอเตอร์ไซค์เราไปได้ไงอ่ะ หืม อย่างน้อยเราก็ได้ได้รถมานะครับรถยนต์ เราจะได้มีรถยนต์เพิ่มนะครับอีกคันหนึ่ง จะแล้วเราจะไปขโมยครับเราจะขโมยรถหรูรถหรูมาตั้งที่บ้านเราแต่ไม่ซื้อด้วยเราไม่มีเงินซื้อ เกมนี้ขโมยอย่างเดียวครับ เกมนี้ทำได้ทุกอย่างครับ ที่คนธรรมดาทำไม่ได้ ไปสวยเก็บรถในบ้าน โอเค จบอะครับ mission ที่สามของเราในวันนี้ โอเค โอเคครับทุกคนก็เป็นไงบ้างกับคลิปนี้ในโปรเจกต์ใหม่ของเรา อาจจะมีอะไรที่มันผิดพลาด เล็กน้อยนะครับ หรือว่า แล้วแต่ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า คอมเมนต์มานะครับ มาบอกว่าเป็นยังไงบ้างกับโปรเจกต์นี้ที่มีผมอยู่หน้ากล้องอย่างนี้คนเดียวนะครับ อาจจะเงาเงาหรืออาจจะเบื่อเบื่อก็ลองคอมเมนต์มา บอกได้นะครับ อาจจะเบื่อเบื่อนะครับ ผมอาจจะเบื่อเบื่อ ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับว่ารู้สึก ยังไงนะครับ อยากจะให้มีโปรเจกต์นี้ ในเกมอะไรอีก หรือว่าจะให้ทำโปรเจกต์นี้ อีกไหมทำอยู่แล้วแหละถึงจะไม่มีคนรู้ก็จะทำหรือเปล่า เออ คิดยังไงก็ ฝากคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ด้วย ชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็กดไลค์นะครับ เออ เพื่อให้เรามีกำลังใจที่จะทำคลิป แล้วก็เพลงด้วยนะครับ กดกดติดตามเพลงด้วย แล้วก็มีเพลงใหม่หลายเพลงนะครับ อาจจะไม่ดีครับ แต่ว่าก็ไปฟังกันครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
เธอบอกว่าเธอไม่ชอบผู้ชายที่มันดู
ปิดกล้องก่อนนะบ๊ายบายครับ
sad เธอว่าเพลงฉันไม่ดีแต่ว่าโทษทีฉันยังไม่ใช่เด็กแรปเธอแค่อยาก make money แต่คงไม่รู้นะว่ากู bad ถึง look กูดูไม่ดีผ่านไปกี่ทีก็ยังว่ากู act เอย